หนูเรียกชื่อถูกไหมวิรัญญานามสกุล
ค่ะ
ชื่อนามสกุลเลยค่ะ
ชื่อชื่อวิรัญญานามวงศ์ค่ะ
วิรัญญานามวงมีปัญหาทำคลินิกเกี่ยวกับบุตรคนมีลูกยากใช่ไหมคะแม่อ่า
ใช่ใช่
ก็เลยมีการคิดว่ามีเกี่ยวข้องกับทางอ้อมหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องเด็กอะค่ะ เพราะว่าอยู่ในคลินิกผู้มีบุตรยากค่ะ
ก็คือเป็น
หน้าที่การงาน
มีลูกยากท่านเทวดา
เป็นการ
อยู่ในคลินิกอะค่ะ มีลูกยากเลยไม่แน่ใจว่ากรรมกับ
เป็นกรรมที่ทำไว้หรือเปล่า
ทำไว้หรือเปล่ากับเด็กอย่างเงี้ยค่ะ
คลินิกนั้นก็ทำเกี่ยวกับเรื่องเด็กด้วยใช่ไหม
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเด็กทางตรงเหมือนประมาณว่า ถ้าคนก็คือแม่พ่อแม่เขาเลือกเพศ ถ้าตัวไหนที่เขาไม่เลือกก็คือจำกัดทิ้งอ่าจัดการทิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยว่ากังวลว่ามีผลกับชีวิตหรือเปล่า ตอนนี้มีปัญหาอะไรคะการงานการเงิน
คัดเด็ก
อ่าการงาน
การงานใช่ค่ะคัดเด็ก
คัดเด็กตรงตามความต้องการของพ่อแม่ ไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาติ เออ
ยังไงท่านเอ๋ย จะถามเลยว่ากรรมหรือเปล่าหนอ หรืออะไรกันเล่าพอ
ก็เป็นปัญหาว่าตัวเองก็มีลูกยาก จากการงานที่ทำหรือเปล่า
มีมีปัญหาเรื่องการงานการเงินด้วยค่ะ ก็คือติดขัดอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีบุตรยากค่ะ
อ่า อ๋อการงานการเงิน
อ่า ค่ะก็คืออยากจะส่งถามว่าไอ้ที่ทำอยู่ทำการงานที่ทำอยู่ส่งผลไหม
ที่ทำอยู่มันเกี่ยวกับเรื่องของการคัดสรรเด็กตรงตามความต้องการของพ่อแม่ เออ
ท่านเอ๋ยเฉลยให้ดีหน่อย ถามเลยว่าเขาเป็นกรรมไหม หรืออะไรกันเล่าหนอ
เป็นกรรมหรือเปล่า
ข้านี่หนองงกับคำถามเอ่ย
เป็นกรรมหรือเปล่าที่ทำให้ติดขัดเรื่องการงานการเงิน เออ
กับงานที่เขาทำหรืออะไร
ใช
ใช่เจ้าค่ะ
่
ว่าไซอะไรกันหนอ เอาเด็กมาเพาะหรืออะไรพอ
ก็กึ่งกึ่งว่าคัดตัว
กึ่งกึ่ง
คืออ่ามีหน้าที่ช่วยไปฉีดยาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่ว่าจะให้เขาเขามีลูกอ่าแต่ทีนี้
แต่เด็กแล้วจุติเกิดมานั่น สุดท้ายนั้นไม่ติดนี่ไงท่านเอ๋ยก็มีหลุดเลยเช่นนั่นแลใช่ไหมแท้ถามหน่อยใช่ไหมเอ่ย
อ่า อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ไหมคะ ก็คือติดบ้างไม่ติดบ้างก็คือหลุดเองบ้างก็คือแม่ที่เขาที่แม่ฉีดเข้าไปให้เขาเนี่ยก็คือมีสำเร็จและไม่สำเร็จถูกไหมคะอ่า
อ่าใช่ใช่ค่ะแต่ทีแต่ทีนี้ว่า
ค่ะ ถูกต้องค่ะท่านเทวดา
กรณีที่เคสที่สำเร็จแต่ปรากฏว่าอาจจะมีแบบเพศชายเพศหญิงแต่ทีนี้ว่าทางคนไข้เนี่ยอาจจะอยากได้ลูกชายแต่ทีนี้พอเป็นลูกผู้หญิงเนี่ย
ก็ต้องคัดทิ้ง
ตรงนั้นอาจจะเอาไปทิ้งแต่ว่าคือเราไม่รู้ว่าอ่า
กระบวนการยังไงต่ออ่าแต่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อ่าใช่แต่ว่ามีคนมีคน มีแผนกอื่นจัดการตรงนี้แต่เราอ่ะมีหน้าที่แค่ทำให้ไข่สมบูรณ์ทำให้ไข่โตอย่างเงี้ยค่ะ
สมบูรณ์ ก็คือเนี่ยค่ะก็มีการเลือกสรรแล้วก็ถ้าไม่ต้องกะไม่ไม่ได้ถูกต้องที่ตามที่พ่อแม่เขาเลือกก็
ค่ะ
กำจัด
คัดทิ้งใช่ค่ะ
ก็ถือว่ามีส่วนร่วมในการที่ทำให้คนไม่ได้เกิดแหละ
มีส่วนร่วม ในหน้าที่การงานของเขาอะค่ะ
ก็มีกรรมร่วมแหละท่านเอ๋ย กรรมนั้นเลยมีร่วมนั่นแหละนะ แต่ไม่มากมายค่ะ แต่ก็กรรมไหมละหนาท่านเอ๋ย
กรรมกรรมกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับการเกิดอะไม่ได้หรอก
อ่ากรรมค่ะท่านเทวดา
แล้วยังไงจะเฉลยหรือเปล่าเล่าตัวเจ้าจะแก้ไขกรรมนี้หรือไม่หนอ
เฉลยหน่อยค่ะ แก้ไขไหมคะ แก้ไขเท่าไหร่
งั้นทำบุญรักษาศีลใหม่เล่าพอ เอาบุญหนอให้กรรมนี้มันหมดกัน ต่อไปอย่าทำอีกนะ หากทำอีกอาจต้องไปเวียนวนอีกนั่นแหละ
ให้อยู่ในหน้าที่อาชีพนี้ไม่ได้
อาชีพไม่ทำก็
อันนี้เป็นทำทำเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วค่ะแต่ตอนนี้คือไม่
นี่คือเขา
อ๋อไม่ได้
ไม่
ไม่ทำ
ทำแล้วอ๋อโอเค
ได้ทำแล้ว
แล้ว
ค่ะยุติหน้าที่นี้ไปแล้วค่ะแต่แค่อยากจะแก้ไขกรรมที่เคยสร้างเขาทำ
อ่า
คือเรื่องในอดีตแล้วใช่ไหม
มาค่ะ ใช่เป็นเรื่องในอดีตค่ะหลวงพ่อ
แก้ไขเลยเลย
ขอแก้ไข
ถ้างั้นเลยบวชสิบห้าวันหนา ให้บุญกับเด็กที่หลุดไปค่ะ
บวชสิบห้าวัน
กรรมนั้นหนอข้าขออโหสิเอ่ยหากทำไปรู้เท่าไม่ถึงการ ผิดพลาดพลั้งด้วยจิตวิญญาณเอ๋ย เจ้าดวงเก้ากรรมนายเวรเอ๋ยขอเข้ามาเลยอย่าโกรธอย่าเคืองกัน รับบุญไปข้านี้ตั้งจิตให้ อธิษฐานบุญนี้สิบห้าวันเอ๋ย ให้พวกเจ้านั้นไปเกิดใหม่เอ๋ยขอเราเอ๋ยอย่ามีเวรมีกรรมต่ออีกเลย
อ่า ก็โอเคป่ะล่ะ
บวชสิบห้าวันหยอกพร้อมรับไหมคะ
ค่ะ
พร้อมรับชดใช้ค่ะหลวงพ่อ
อ่า ก็ใช้ให้สิบห้าวันตามนี้
ชดใช้สิบห้าวัน
ถ้าให้ได้ก็จบกันนั่นแหละ ให้นางแท้นำขนมมาหน่อยนะ ของหวานของคาวก็ได้มา อาหารหนาที่เด็กชอบนั่นแหละ ชุดเด็กอ่อนสักหน่อยสักชุดสองชุด ให้เขาอยู่ตรงนี้นั่นแหละเอ๋ยแพมเพิร์สเลยก็ได้หน่อยละท่าน ให้อาหารหรือกินนั่นแหละเอ๋ย
อ่า ตามนี้
ค่ะตามนี้ค่ะสัตว์ปล่อยอะไรต้องใช้ไหมคะหลวงพ่อเออ
ปล่อยให้บ้างก็ดีท่านเอ๋ยปลาไหลเอ๋ยยี่สิบตัวก็จบแล
ปลาไหล
้ว
อ่าปล่อยสัตว์ยี่สิบตัว
ยี่สิบตัว จบง่ายค่ะแล้วมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
ติดขัดอะไรแม่ถามเลยครับ
แม่ติดขัดเรื่องอะไรคะ
ก็อย่างอ่าตอนนี้อยากรู้ว่าแบบมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าองค์ไหนที
สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนที่ดูแล
่ อ่าที่ดูแลอยู่
แม่คิดว่าตัวเองบูชา
มี
ก็คือที่
อะไรคะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประจำตัวหรือเปล่า
ก็บูชาท้าวเวสสุวรรณ
หรือว่า
ท้าวเวส
แล้วก็
ไม่ใช่
สุวรรณ
นับถือองค์ไหนอยู่ลูก
ท้าวเวสสุวรรณค่ะกับ
อ่าท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แม่บุญเรือน
แม่บุญเรือนค่ะแม่บุญเรือนแม่ตรงบุญแม่ตรงเลยนะ
แม่ชีบุญเรือนแม่ชีบุญเรือนแม่ชีบุญเรือน
อ่า
คะตรง
แม่ชีบุญ
ใช่ค่ะ
แม่ชูบุญเรือนค่ะ
เรือน อืม
กับไหว้สิ่งดีเทวดา ก็ดีอยู่แล้วหนานั่นแหละเอ๋ยทำตามคำสอนท่านนั่นเลย ก็ดีเลยนั่นแหละท่านหนา
ก็อยากจะถามว่ามีองค์ไหน มาเกี่ยวข้องใกล้ชิดบ้างที่เป็นสายตรง
ท่านเอ๋ยกล่าวตรงๆนั่นแหละนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละมีทุกองค์ครา แล้วแต่ใครหนาศรัทธานั่นแหละเอ๋ยวันนี้ศรัทธาองค์นี้ท่าน วันมะรืนองค์ใหม่ไปกันนั่นหนา ท่านไม่ได้ยึดอะไรหรอกครา แล้วแต่เจ้านั่นหนาทำดีถวายได้เลย
อ่าเธอนึกถึงองค์ไหนชอบองค์ไหนก็จดจ่อไปเลย
คิดดีทำดี
เดี๋ยวมันก็จะมีสัญญาณต่อมาตรงตามนี้เลยอืม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยทำดีนั่นเลยนั่นแหละหนอแม่ชีบุญเรือนก็ดีพอ ท่านภาวนาหนอสุดแต่นั้น ท่านทำดีเราก็ยึดความดีท่าน เดินตามท่านก็ดีนั่นแหละนะ พลังงานของท่านก็ส่งมา แค่นี้หนามนุษย์เอ๋ย
มนุษย์ก็เข้าใจแต่มนุษย์ต้องการความใกล้
มนุษย์แค่อยากได้ยึด อยากได้ยึดแค่ยึดว่ายึดหนา พอยึดแล้วไม่ทำตามความดีท่านคลา เอาแต่ยึดนั่นหนา นี่ท่านมันโง่เขาเสียปะไร
อ่าก็มนุษย์ก็อยากจะรู้ว่ามีคนไหน
รู้แล้วก็เอามายึด จะยึดทำไมเล่า เราทำดีถวายท่านไป แค่นั้นไซก็วางก็จบกัน ความดีถ้ายึดท่านรู้ไหม ก็เห็นกันลงนรกโลกัน เพราะความยึดนั่นแหละท่านเอ๋ย อย่ายึดเลยมันไม่ดีกัน
เทพเราสายตรงได้ทุกองค์ แต่ถ้าเราชอบองค์ไหนเราก็ถือว่าความดีของเขาเป็นเครื่องทำให้จิตใจเราเข้มแข็งและต้องการทำความดี ก็ถือว่าเอาท่านไว้มาเป็นเสาเพื่อที่จะมีแรงในการบำเพ็ญเพียรแล้วก็อุทิศแล้วก็ปฏิญาณตนว่าจะทำดีเหมือนท่านก็ตามนี้เลยนะท่านก็รับฟังอยู่แล้วแหละเทพ อืมอ่า
จบยังคะหมดแล้วนะคะ
ก็ตามนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าบอกอีกอย่างเลยนั่นแหละนะพระพุทธพระธรรมสูงสุขคานั่นแหละนะทำอย่างนี้แหละเอ๋ย
จะมาบวชได้ไหม
อ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นสิ่งสูงสุด แต่บางคนก็ชอบความใกล้ชิดกับระดับที่
นี่ไงเล่าเพราะมันยึดไงล่ะท่าน
อืม
ยึดองค์นั้นยึดองค์นี้ยันนะนะ ยึดแม้แต่องค์ข้าปูเวศค่ะ อย่ามายึดหนาบอกมนุษย์เลย ยึดแล้วมนุษย์มันจะยึดอีก มันไม่หาสูงสุดให้ตัวเอง มนุษย์เอาแต่ยึดนั่นแหละท่าน ยึดให้ข้าไปช่วยหาเงินหรืออะไร ยึดของหวยยึดขอรวยจากข้า นี่แหละนะมันไม่ใช่อย่างนั้นเอ่ยยึดให้ข้าไล่ผีไล่หา แล้วมึงเอาผีมาให้กูไล่ เรื่องอะไรกูจะไล่ให้มึงเอ่ยมึงไปเอาผีมาเลยเองนั่นนะให้กูทำหน้าที่ไล่ผีค่ะ กูนั่นนะไล่จับวิญญาณลงนรกเอ่ย
ใช้งานผิดประเภท
ใช้งานผิดประเภท
บุญบารมีสวดมนต์ภาวนาเพิ่มพูนหนาให้ตัวเองมีศักดิ์ศรี
ใช้งานสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้ตัวเองมีราศีขึ้นนั่นท่าน ผีนั่นหนาก็ไม่มาใกล้แล้วเอ่ยถึงไม่เรียกข้าไปไล่ก็ได้แล้ว เพราะมึงแค้วมีราศีอยู่ในตัว มีสิ่งดีอยู่ในนั้นนั่นแหละท่าน แค่นั้นเองมนุษย์เอ๋ยคิดยากไปกระไร
มนุษย์ยังอ่อนแอต้องการที่พึ่งความ
มันไม่อ่อนแอไม่ใช่ท่าน มนุษย์นั้นโลภและรักตัวเองไง รักแต่ตัวเองรักแต่ใจใจตัว เอาแต่ตัวเป็นใหญ่แหละท่านเอ๋ย อะไรเอ่ยก็ขอให้กูก่อน อะไรเอ่ยขอให้ดีกว่าก่อนใคร นั่นแหละนะจึงไซเป็นเช่นนี้ ไม่เปิดใจดูทีว่าสิ่งอะไรสำคัญกว่าไง
สาธุนั่นท่านเทวดาให้ธรรมะ ยึดความดีของตนเอง ตามนี้ไม่ต้องยึดไปในตัวบุคคลคนใดคนหนึ่ง เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นยึด แล้วก็จะมาเสียใจหากว่าไม่ได้ดังที่เราปรารถนา ก็เอาเป็นว่าทำความดีถวาย แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้เราแล้วกัน ตามนี้
มาบวชได้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาค่ะหลวงพ่อ
สาธุจบ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่รับบุญ
ก็เอาปู่ฤาษีไปทวงหนี้ด้วยเนี่ย <laughs> เรา